เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆที่ช่องของผมนั้นได้ทดลองพิสูจน์เรื่องตำนานใน Minecraft แต่ไม่มีเรื่องไหนเลยที่ใกล้เคียงกับเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับสัตว์ในโลก Minecraft ปกติแต่จู่ๆพวกสัตว์เหล่านั้นก็ถูกเย็บเข้าด้วยกันและกลายเป็น monster ที่น่ากลัวยิ่งกว่า Herobrine และมันจะเกิดขึ้นแค่หนึ่งครั้งต่อปีแล้วมันมีชื่อว่า Stitch Steve Entity มันมีข่าวลือพูดเอาไว้ว่ามันจะคอยจ้องมอง player ที่เข้ามาในเซิร์ฟนั้นและค่อยๆเย็บเข้ากับร่างกายของมันและมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ หนึ่งพัน แชร์คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตรงนั้นคืออะไรฮือ ปุ่มไลค์ไงถ้าไม่กดไลค์ผมมาสั่งปิดเกม Roblox ถาวรผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะประมาณอาทิตย์ก่อนนะเว้ยผมได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของตัวเองที่อัดเอาไว้เล่นๆครับแล้วปรากฏว่าผมเจอกับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าหนึ่งปีแล้วปรากฏว่ามันมี footage เยอะมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเลยและนี่คือคลิปแรกที่ผมอัดเอาไว้ครับอัดเมื่อประมาณวันที่สิบสามสิงหาปีที่แล้วครับมันเกี่ยวกับอะไรผมขอดูก่อนโอ้ อ๋อผมจำได้แล้วผมพยายามดันไอ้เจ้าแกะเนี่ยกับหมูเข้าด้วยกันเว้ยเพราะว่าถ้าเราดันเข้าด้วยกันใช่ปะมันจะเกิดแบบอาการบั๊กเหมือนตัวมันจะเย็บติดกันครับคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณผู้ชมเห็นอะไรปะครับผมมั่นใจเลยว่าตอนผมอัดคลิปนี้เนี่ยผมไม่ทันได้สังเกตมุมขวาบนเลยเว้ยผมลองย้อนคลิปไป What is that เดี๋ยวผมจำได้ว่าตอนผมอัดแรกๆนะครับผมไม่เคยเจอไอ้เจ้า entity ตัวนี้เลยเว้ยทำไมมันดูน่ากลัววะเดี๋ยวขอดูต่อก่อนมันมันมาตอนไหนเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ะเอาหายไปแล้ว What คุณผู้ชมเห็นปะแล้วแล้วเบ็ดตกปลาผมก็แตกโอ้ฮะแล้วมันยังไงต่อมันก็ไม่ได้รวมร่างกันเหมือนแบบไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้นะคุณผู้ชมเอ้า โว้ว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 คุณผู้ชมเห็นมุมขวาบนไหมครับมันคือตัวที่มันเย็บติดกันโคตรน่ากลัวก็หลอนเลยว่ะเดี๋ยวถ้ามันเกิดขึ้นในปีที่แล้วใช่ไหมถ้าเราลองทำในปีนี้วันที่เดียวกันเป๊ะๆเรามาเจอกับอะไรบางอย่างหรือเปล่าแล้วตอนนี้นะฮะผมได้เข้าเวอร์ชั่นเหมือนปีที่แล้วเป๊ะๆเลยครับมันคือเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ แล้วก็เป็นในวันที่เดียวกันด้วยผมโหลดแบบวันที่เดียวกันมาเป๊ะๆเลยครับมันอยู่ตำแหน่งไหนนะที่เราทดลองตอนแรกอะอาจจะอยู่ฝั่งขวามือก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่มี monster เกิดเลยอ่ะเดี๋ยวหรือว่าเพราะว่าผมเล่นเอามาเล่นในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวขอเดินดูก่อนเผื่อเราเจอตำแหน่งเดิมน่าใช่โว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่อน้ำคุ้นๆกันไม่ได้อยู่โอเค ผมเจอแล้วครับคุณผู้ชมไหนขอดูหน่อยซิว่ามันยังจะมีหมูกับแกะอ่า ได้ยินเสียงยังอยู่เหมือนเดิมแป๊บนึงนะคุณผู้ชมถ้าผมหันหลังตอนนี้สาม สอง หนึ่งฮับฮับอันแน่ มีอะไรไหมไม่มีเนาะตอนแรกเหมือนในคลิปมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีหรือว่าเราต้อง roleplay วะเออโอ้ยมีของอยู่เยี่ยมเยี่ยมเราลองนะคุณผู้ชมปั๊บลองดัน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 เข้าไปดันฮึบฮับฮึบ เอ้ยแล้วลองขึ้นมาทีนี้มอง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออหรือว่าบางทีไอ้ฟ้ามันอาจจะแกล้งผมหรือเปล่าวะคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมอาจจะมาวาง monster ให้ผมกลัวหลอนๆเล่นๆหรือเปล่าไม่มั่นใจเดี๋ยวผมขอลองขึ้นที่สูงดูหน่อยดีกว่าวะถ้าเราลองมองจากที่สูงดูหน่อยดูซิว่ามันมี monster ตัวไหนเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมเห็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะเออมันก็ดูปกติดีนี่หว่าไม่เจออะไรเลยใช่ปกติหมดเลยงั้นบางทีผมก็สรุปได้เลยนะฮะว่าไอ้ฟ้าหรือเพื่อนผมไอ้ลิงเนี่ยอาจจะมาแกล้งผมก็เป็นไปได้นะฮะแต่รู้สึกว่าไม่น่าย้อนกลับมาเล่นเลยว่ะเหมือนเดิมเป๊ะเลยเสียเวลาจัดจัดเอาละป่ะผมว่าคลิปนี้น่าจบแค่นี้แน่นอนเลยว่ะไม่มีอะไรเลยเสียเวลาจัดและมันก็ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆที่ผมได้ลืมเกี่ยวกับไอ้เจ้า Stitch Entity ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจู่ๆก็มีข้อความปริศนาเนี่ยเด้งเข้ามาใน Discord ผมครับแล้วเขาก็ส่งคลิปบางอย่างมาให้ผมดูและเจ้าหมอนี่นะฮะมันชื่อว่า Catman สี่ห้าหกนะฮะเขาได้ส่งคลิปมาว่าเป็นคลิปหลักฐานและตั้งชื่อว่าชิปปี้เฮ้ยแล้วเขาก็เขียนข้อความเอาไว้ว่าเขาได้ลองเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ครับคุณผู้ชมแล้วก็เจอบางสิ่งที่มันดูน่ากลัวหรอและคลิปนี้นะฮะมันก็ได้ถูกอัดเมื่อเวลาประมาณวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสามในขอดูหน่อยดิเป็น skin สตีฟเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะอ่าเอ้ยเอ้ยเขาพยายามดันแกะเหมือนคลิปผมเลยเหมือนที่ผมลองทำเลยมันยังไงมันยังไงมันเป็นยังไงอ่าฮะเขาก็ลองทำแบบปกติเลยนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นป่ะครับผมโอ้ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง หมูรวมร่างกับแกะเอ้าแล้วมัน คุณแคทแมนเขากำลังโดนดูดเฮ้ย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 ว้าวเรียบร้อยแล้วมันอ้า ว้าวเหมือนไอ้เจ้าแกะตัวแรกที่มันถูกเย็บกับเจ้าหมูครับคุณผู้ชมมันพยายามดูดเลือดแล้วพอมันดูดเลือดไปเรื่อยๆพอมันได้เลือดไปปุ๊บมันได้กลายเป็นเจ้าหมอนี่โอ้ my god ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างแบบน่าติดตามมากๆแล้วเหมือนว่าเราก็เกือบจะเข้าใกล้ไอ้เจ้า Stitch Entity เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะคุณผู้ชมโอ้ผมต้องบอกเลยนะฮะว่าไอ้เรื่องของ Stitch Entity เนี่ยผมลืมมันมากกว่าหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะเว้ยและไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีคนเนี่ยมาทดลองเหมือนผมครับและเขาก็ดันเจอเกี่ยวกับ Stitch Entity Mutant ด้วยเว้ยประเด็นเลยเอาละแต่ในเมื่อมันมีหลักฐานโผล่ขึ้นมาให้เรานะครับคุณผู้ชมเราอย่ารอช้าเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนที่เขาพิมพ์เข้ามาหาเรานะฮะซึ่งผมได้เตรียมเอาไว้แล้วผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีบั๊กอะไรหรือเปล่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากด save แล้วเราเข้าไปเลยดีกว่าผมต้องบอกกันเลยนะครับว่าเราไม่เคยเจอไอ Stitch Entity มาก่อนเลยครับและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาลองทำใน map ของปี สองพันยี่สิบสาม เดือนกันยาวันที่ ยี่สิบหก นะครับคุณผู้ชม
โอ้เป็นการย้อนยุคที่ไกลมาก
เอาละเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคือในคลิปเนี่ยไอ้ฟ้ามึงดูแล้วใช่ป่ะว่ามันจะดันต้องดันไอ้เจ้าแกะกับหมูมาชนกัน
เยอะไหม หรอเฮ้
ก็แบบที่เราดูไงในคลิปโอเค
งั้นดันเลยไหม
ดันเลยดันเลยดันเลย
ดันเลยดันเลยเอ เอาเอาแกะดำเนี่ย
ตอนนี้ผมได้อัดคลิปไว้ด้วยครับมาดูว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเหมือนในคลิปที่เราดูหรือเปล่านะกูดันหมู
เออ เราต้องเอาข้าวล่ออ่ะ
มันดันได้ดันได้อย่าล่อเลยครับโอเคไอ้ฟ้าดันแกะมาดิ
อันอยู่เพื่อน
เอามันตรงๆเฮ้ยมันชนแกะดำ
เฮ้ยเฮ้ยแกะขาวชนแล้วแกะขาวชนแล้ว
เฮ้ยแกะดำไม่เกิดอะไรขึ้นต้องเอาแกะขาวมาชนไหวฟ้า
ชนอยู่ชนอยู่จะชนแล้วจะชนแล้วช่วยกูดิช่วยกู
สวย สวยสวย
เฮ้ยชนแล้ว
สวย
เฮ้ยชน
มันยังมันต้องแบบหน้าชนกันเหมือนในคลิปเลยเว้ยเอาใหม่นะล่อไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายปึ๊บ
อ๋อเสียงอะไรเสียงเหมือนหินแตก
เดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิดไอเสียงเมื่อกี้นี้เนี่ยมันคือเสียงตอนที่เกิด summon ระหว่างหมูกับแกะแต่ว่าที่เราทำมันไม่มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นมันมีแค่เสียงเหรอ
มันมีแค่เสียง
เฮ้ยมันจะบอกนะว่านี่เรามาเสียเที่ยวอีกแล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงอีกแล้วเหรอวะโอ้ โอ้ my god แต่เดี๋ยวนะตอนนี้คือเรามันเดือนกันยาใช่ปะแสดงว่าถ้าเรารออีกสักหนึ่งเดือนไปยังเดือนตุลาคมวันฮาโลวีนมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าวะไอ้ฟ้าคิดว่าไงโอเค
อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้แต่ไม่ใช่วันนี้
โอเคเดี๋ยวเรารอฮาโลวีนดีกว่าครับและในที่สุดมันก็ถึงเดือนตุลาคมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมครับวันฮาโลวีนแต่ว่าเหมือนไอ้ฟ้ามันได้สร้างเซิร์ฟให้ผมมานะฮะคือตอนนี้เนี่ยวันที่สิบห้าตุลาไม่มั่นใจว่าไอ้ฟ้าเนี่ยมันสร้างเซิร์ฟทำไมก่อนมันรีบสร้างประมาณสิบหกวันก่อนถึงฮาโลวีนเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวลองเดินไปหาดูนะฮะว่าแต่ไอ้ฟ้าอยู่ไหนวะเดี๋ยวแล้วนั่นเครื่องอะไรนะเฮ้ยไอ้ฟ้านี่วะ
ไอ้เท้าเพื่อน มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเกิดเกิดอะไรขึ้นพูดก่อน
คือกูรู้นะเว้ยว่ามันยังไม่ถึงเวลาแล้วของเรา มันยังไม่ถึงเวลาฮาโลวีนแต่เมื่อคืนกูฝันน่ะ เมื่อคืนกูฝันมันมีสตีฟเอนติตี้มาเข้าฝันกูแล้วกูก็ฝันว่ากูคนบอกวิธีที่จะ เรียก มันออกมาด้วยการสร้างเครื่องเนี้ย
ฮะอย่าบอกนะว่าใช้พิสตันดันหมูกับแกะอย่างนั้นเหรอแล้วแกะอยู่ไหนอะ
ใช่ ใช่แล้วมันจะออกมาเพื่อนตอนที่กูกำลังเสกแกะ
อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวมันก็ฟังดู make sense นะฮะที่ไอ้ฟ้าจะฝันเกี่ยวกับเรื่องประหลาดช่วงเดือนฮาโลวีนก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมลบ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 ผมว่าค่อนข้างถึงเวลาเลยนะ
เนี่ยแหละเราแค่ทำการใช้เครื่องที่กูสร้างด้วย ไอ คิว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สามร้อย สามร้อยล้าน ไอ คิว ของกู
เอานะไปดึงคันโยกนี่อีกสามสองหนึ่ง
ดึงเลย
จ้า
แล้วมันไม่ออกมาเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟ้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยว ต้องไปใส่หัวฟักทองมาจากไหน
เดี๋ยวมาไงไอ้ฟ้าเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ไอ้ฟ้าช่วยหน่อยแล้วเยอะมากเลยเพื่อน
ไอ้เท้า กูมาช่วยเราหรือว่าที่ที่เราฝันมันเป็นจริงวะเพื่อน
โอ้ย จริงอะไรไม่มี Steve Entity แต่มีซอมบี้เกิดขึ้นมันจริงยังไงเพื่อน
นั่นแหละเราเราเข้าใกล้คำตอบแล้วมันมันอาจจะออกมาวันฮาโลวีน
เยอะด้วยเนี่ย ซอมบี้เยอะด้วยประเด็นเลยเพื่อน โอ้
ไอ้เพื่อน
โอ้ my god เลิกไม่เอาไม่สู้ไม่สู้หนีก่อนหนีก่อนอู้อย่างเยอะเลย
หายหมดแล้วเพื่อนกูหายหมดแล้ว
โอ้ my god ผมว่านะวันที่สิบห้าตุลาเนี่ยก็เหมือนจะแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถ้าเรารอยันจนถึงวันฮาโลวีนโอเคออกเซิร์ฟแล้วเจอกันนะเพื่อนวันฮาโลวีนและทันใดนั้นเองเมื่อถึงเวลาตอนเที่ยงคืนของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันยี่สิบสามวันฮาโลวีนจู่ๆคนที่ชื่อว่าแคทแมนสี่ห้าหกก็ได้ส่งข้อความประหลาดมาพร้อมกับ map map หนึ่งครับซึ่งเขาเขียนเอาไว้ว่าขอแสดงความยินดีด้วยคุณมีสิทธิ์ได้เข้าเล่น map นี้ซึ่งผมงงมากเขาต้องการอะไรอ่ะเขาส่ง map มาให้ผมลองเว้ยแต่ว่าไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะว่าข้อความด้านบนเกี่ยวกับ Street Entity แต่ว่าด้านล่างมันเหมือนเป็นแค่ map ธรรมดาโอเคเดี๋ยวผมไปลองเล่นดูเลยดีกว่าครับและนี่คือเซิร์ฟที่มันส่งมาให้ผมนะฮะในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมวันฮาโลวีนเว้ยคือตอนนี้เนี่ยผมไม่มีไอเดียอะไรเลยเว้ยในการเข้าเล่นเซิร์ฟนี้คือเราเข้ามามันตอนแรกว่ามันแบบเป็นว่างเปล่าใช่ปะแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นล็อบบี้ซึ่งผมงงมากเอ๊ะเดี๋ยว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 คุณผู้ชมเห็นอะไรปะครับเหมือนอยู่ดีๆชาวบ้านมันก็ spawn มาอยู่ตรงนี้เว้ยอ๋อเหมือนเขาพยายามขายบ้านเหรออุ้ยนี่เป็น shop เหมือนเขาขายของครับว้าขายของเยอะแยะเลยนี่มีอะไรให้ขายนี่ขายแตงโมอันนี้ขายพวกแร่ amethyst แร่ทับทิมเว้ยแร่มันเรียกว่าอะไรนะเอ่อแร่ม่วงๆอ่ะผมลืมชื่ออุ้ยอันนี้อันนี้เขาขายของเขา trade ของได้อ่าฮะกูดอยู่นะแล้วเรามันมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมีเบาะแสอะไรกันไหมกับแบบนี้อ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็น map ฮัลโหลฮัลโหลโบทำไมอยู่ดีเองก็มองมองมองค่อยอย่างนั้นน่ะ มีอะไรหรือเปล่า เอ๊ะคนนี้ก็มองเหมือนที่แล้วมันมีอะไรอยู่นะอ๋อเดี๋ยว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 คุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี้มันมีชาวบ้านตรงนี้ป่ะหรือว่าผมตาฝาดผมเริ่มสงสัยแล้วว่ะหรือว่ามันมีใครกำลังแอบ stalker เราอยู่หรือเปล่าขนลุกเลยล็อบบี้ตรงนี้มันดูไม่มีอะไรเลยครับผมหาข้อมูลอะไรจากตรงนี้ไม่ได้เลยค่อนข้างงง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมบล็อกมันมันเออเลยอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนผมไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่เป็นทุกตัวเลยผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะไปดีกว่าผมขออนุญาตเดินไปข้างหน้าละกันนะคุณผู้ชมผมเริ่มกลัวแล้วว่ะ โอเคหวังว่าไปทางนี้เราเจอกับอะไรบางอย่างแต่เหมือนว่าเรามีเบาะแสให้เดินมาทางนี้นะฮะอุ้ยซอมบี้ no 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 เพื่อนที่เราไปทำอย่างนั้นไม่มีหมัดด้วยว่ะเอาหมัดไปกินนะหนีก่อนหนีก่อนไปแล้วไม่อยู่ไว้ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้รอดมาได้จากฝูงซอมบี้เรามาเจอ biome ใหม่ biome หิมะครับเรายังไม่เจอข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Street Entity เลยเออถ้ำตันด้วยเข้าถ้ำไม่ได้เราต้องอ้อมเหรอเออหรือว่าจะมีถ้ำให้เราได้สำรวจไหมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเราหาถ้ำเจอเราอาจจะเจอข้อมูลอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมเออหิมะตรงนี้อุ้ยเจอกับนี่ด้วยว่ะคุณผู้ชมซากของ temple อ่าต้องอ้อมเข้าทางนี้นะฮะผมว่าอุ้ยใช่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 โอ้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 ขึ้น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 อย่าแข็งตายไอ้ก้าวรอดให้ได้โอเคโอเคโอ้ god damn อันตรายมากแต่ว่าตอนนี้ ไปได้นะสวยไปได้ครับคุณผู้ชมโคตร very good อ่ะเยี่ยมมาเจอถ้ำใหญ่ฮะคุณผู้ชม แล้วเราต้องทำยังไงต่อไม่มี monster เกิดเลยอุ้ยทางนี้เป็นถ้ำอ่ะหาปากถ้ำเดี๋ยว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 เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวครับคุณผู้ชมช่วยย้อนคลิปกลับไปแล้วปรับเป็น ศูนย์จุดสองห้า ทีผมว่าตรงนี้มันเคยมีหินก้อนใหญ่ๆไม่ใช่หรอแล้วทำไมอยู่ดีๆมันเปิดออกแบบไร้สาเหตุ โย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 ตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอวะตอนแรกมันเป็นหินขนาดใหญ่ปิดตรงนี้แล้วทำไมตอนนี้มันเปิดให้เราเหมือนมันกำลังต้อนรับเราแต่ที่แปลกก็คือทำไมมันมีบล็อก stone แล้วก็มันมีหมู่บ้านมี temple วัดฮะที่บูชา Herobrine oh my god มี End Gateway ด้วยแล้วก็มีประตูสวรรค์คืออะไร โอ้เสียงหลอนประตูสวรรค์มันมีจริงใน Minecraft หรอมันต้องลง mod ว้าว สู้
ไอ้เทาไอ้เทานั่นมึงเหรอ
เอาอะไรโอ้มัน อะไรนะ
กู กูกูกูเข้าเซิร์ฟมาแล้วกูมาติดอยู่ในตรงเนี้ยกูติดนานมากเลยกูเพิ่งออกมาได้เนี่ย
เดี๋ยวมันก็เป็นน้ำ
ข้างล่างมันมีอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มันเข้าไปไม่ได้แล้วกูเพิ่งออกมาได้เนี่ย
โอ้ my god ตอนแรกกูไปอยู่ที่แบบ spawn ที่ล็อบบี้อะไรไม่รู้เว้ยซึ่งแบบมันแปลกมาก
กระเป๋าอะไรวะ
เดี๋ยวมึงไม่หาถ้ามีหมู่บ้านในถ้ำแบบนี้ได้เนี่ย
โอ้กูก็ไม่รู้เนี่ยกูก็เพิ่งออกมาเนี่ยกูเจออะไรที่มันแปลกประหลาดกว่านี้อีกเมื่อกี้
แต่ว่าสิ่งที่มันเตะตาผมที่สุดเลยนะคะคือไอ้แท่นบูชา Herobrine ด้านซ้ายผมเนี่ยเห็นปะไอ้ฟ้าด้านซ้าย
ทำไมวะ
แท่นบูชา Herobrine ด้านซ้ายเนี่ย
โอ้ โอ้แล้วทำไมมันมีแท่นบูชา Herobrine ด้วยแล้วมิติมิติอะไรแต่มันเต็มที่นี่ไปหมดเลยเนี่ย
ไอ้ฟ้ามึงลองไปยืนตรงบล็อกไฟดิ
กูก็ตายดิ
เออไม่เผื่อแบบมันมีการอัญเชิญอะไรบางอย่างหรือเปล่า
โอ้ เจออะไรวะโอ้
ว้าว ไอ้ฟ้าทำไร
ฟ้าผ่า
มึงทำไรลงน้ำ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 แล้วลงน้ำด่วน
กูรีบกูรีบไปลงน้ำก่อน
น้ำอยู่เนี่ยเอาไปไหนอะตายไปน่ะ โอ้เกือบ
ไม่รอดรอด
เดี๋ยวตะกี้นี้มันเกิดควันเหมือนในคลิปที่เราดูตอนเดือนเอ่อตุกันยาเลยครับคุณผู้ชมมันเกี่ยวกับแบบควันแล้วจากนั้นมันก็จะมี Street Entity เกิดขึ้นมาเฮ้อผมเริ่มงงแล้วว่ะหรือว่าบางทีเดือนตุลาฮาโลวีนก็ไม่มีอะไรหรือว่าเราควรยอมแพ้รู้สึกเสียเวลามากเลยผมว่าคลิปนี้มันต้อง fail แน่ๆเลยครับอาจจะไม่ได้ลงช่องต้องขออภัยด้วยยอมแพ้ดีกว่าหลังจากฮาโลวีนผ่านมายันปีใหม่ก็ไม่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับ Street Entity อีกเลยจนกระทั่งวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ คุณแคทแมนสี่ห้าหกก็ได้ส่งไฟล์เกมแปลกๆมาให้ผมอีกแล้วซึ่งมันระบุว่าเป็นไฟล์จากหนึ่งในผู้พัฒนาเกม Minecraft ที่ถูกไล่ออกแบบไม่มีสาเหตุเขาส่งเป็นไฟล์ .cat มาเว้ยมันคือไฟล์อะไรอ่ะถ้าผมจำไม่ผิด .cat นี่มันคือเอาไว้แก้เกม Minecraft นะครับเดี๋ยวลองโหลดดูดีกว่า โอ้ my god มันคือไฟล์อะไรเนี่ย Player Interact Event ฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ อุ้ยไฟอะไรอย่างงี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วเหมือนมันมันมันกำลังฮะกำลังเคลื่อนที่เหรอหรือยังไงไม่ใช่ใช่เหมือนมันกำลังเคลื่อนที่อยู่เลยโอ้ my god เอาไงดีวะดูดิเหมือนมันกำลังโอ้โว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 ้อะไรวะคุณผู้ชมโอ้โหอุ้ยโอเคผมว่าผมต้องส่งไฟล์นี้ให้ developer ผมว่าให้แฮกเกอร์ไม่อย่างนั้นเราไม่มีทางรู้เกี่ยวกับ Stitch Entity แน่นอนอันนี้ไฟล์นี้โคตรปริศนาเลยครับและมันก็ได้ใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือนเต็มๆในการแก้ไขโค้ดให้กลับมาเล่นได้ปกติแต่สิ่งที่มันกำลังรออยู่ในโค้ดนี้มันอาจจะทำให้ผมนั้นต้องเลิกเล่นเกม Minecraft ถาวรเอาละและนี่คือ map หลังจากเราแก้โค้ดสำเร็จนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยปีใหม่แล้วด้วยวันที่สิบเก้ามกราแล้วบอกเลยว่าไอลิงก็ไม่ได้มาด้วยผมต้องลองคนเดียวครับคุณผู้ชมซึ่งไอคนที่แก้โค้ดให้ผมเนี่ยเขาบอกว่าให้เราลองเสกวัวกับหมูดูไม่มีไอเดียเลยว่าทำไมเราต้องเสกหมูกับแกะวะโอเคผมขอลองนะฮะเราต้องเอาวัวมานะวัวแล้วก็หมูใช่ไหม pig โอเค pig นี่เราก็ต้องเสกใช่ไหมเสกจากอะไรก่อนวัว เดี๋ยว มันหมูแต่ว่ามันมันอยู่ในวัวแล้วถ้าผมเสกเสกหมูดูล่ะโอเคเลยโอ้ bro ไอคนแก้โค้ดที่เขาทำอะไรให้ผมเนี่ยทุกอย่างมันดูฮัลโหลมันมันดูแบบไม่ใช่ Stitch Entity แต่ว่ามันคือการแค่สลับ skin กันเฉยๆซึ่งผมแบบโอ้ god damn เสียเวลาอีกแล้วเหรอโอ้ยังไงดีรอบหน้าไม่มีแล้วนะผมบอกเลยแล้วมันก็ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆที่ผมได้ยอมแพ้จนกระทั่งเดือนมีนาคมไอคนที่แก้ไขโค้ดให้ผมเนี่ยก็ได้ทักมาบอกว่าผมอะได้ลองทำผิดวิธีเราต้องเอาตัวเราเองเข้าไปใกล้ๆกับพวก monster mob ที่มันเปลี่ยน skin ด้วยแล้วเราเจอกับเรื่อง Stitch Entity มันจะเป็นเรื่องจริงอีกรอบหรอและตอนนี้เดือนมีนา สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม และนี่ครับสิ่งที่ผมได้ set up ขึ้นมาใช่แล้วครับมันคือแกะวัวอุ้ยผมว่าผมลืมนี่ว่ะคุณผู้ชม pig ด้วยเอาหมูออกมาทำการเสกไปด้วยในเครื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยผมลืมวัวมันในนี่นี่ว่าเราต้องเสกเอาต้องเอาน้องวัวมาอ่าจะกลายเป็นหมูใช่ไหมเอออย่างนี้ครับคุณผู้ชมและขั้นตอนต่อมาเนี่ยเหมือนคน developer เขาบอกผมว่าให้เราเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปในไอ้เครื่องนี้ด้วยเว้ยโอเคแต่อย่างแรกนะฮะผมขอนี่ time set ก่อนเลยเอาละคุณผู้ชมพร้อมยังผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเออโอเค game mode survival เข้าไปในเครื่องนี้ครับ และทำการดึงคันโยกอัพ What is that? ว้าวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยแล้วช่องเก็บของผมฮะคุณผู้ชมดูช่องเก็บของผมดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกดอีกรอบนะปึ๊บ ไม่ได้เกิดขึ้นปะ ปึ๊บ ว้าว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  yo yo what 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 อะไรไม่ไม่ไม่ เอฟ สาม ที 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 เกิดอะไรขึ้นวะ ฮะเดี๋ยวตะกี้มันเหมือนผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเห็นเหมือนผมไหมตะกี้นี้พอเราแบบออกจากไอ้เจ้าเครื่องนั้นมามันมีบล็อก glitch เกิดขึ้นเว้ยและหลังจากนั้นพอเรารี เอฟ สาม ทีรีหน้าจอหนึ่งทีทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติเออโอเค ผมว่าเดือนมีนานี้มันค่อนข้างใกล้กับ Stitch Entity แล้วว่ะคุณผู้ชมค่อนข้างหลอนเลยจนกระทั่งเวลาปัจจุบันครับเดือนกันยา สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมาเป็นเวลามากกว่า ห้า เดือนเต็มๆครับที่ผมไม่ได้ทำเรื่องนี้เลยและนี่คือหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่เขาส่งมาครับชิ้นล่าสุดเขาบอกทั้ง seed บอกฮะเขาบอกว่าวันเกิดสตีฟเนี่ยคือเดือนสิงหาเว้ยซึ่งมันผ่านมานานแล้วครับคุณผู้ชมและเขาก็บอกต่อว่าอย่าพยายามศึกษาหรือว่าค้นคว้าเรื่องนี้ต่อเลยเพราะว่ามันคือเรื่องที่จริงจัง seed หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สี่ตัวแล้วก็หนึ่งเก้าโอเคถ้าเรื่องนี้เนี่ยครั้งสุดท้ายถ้ามันไม่ใช่อีกก็คือมันไม่มีนะครับมันคือเรื่องโกหกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สี่ตัวแล้วก็อะไรนะหนึ่งเก้าป่ะกดสร้างโลกไปเลยครับผมว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอีกก็คือเราเสียเวลามามากกว่าหนึ่งปีเต็มๆเลยครับคุณผู้ชมทั้งไอ้ฟ้าก็พยายามแบบมันมันก็ฝันด้วยนะไอ้ฟ้ามันก็ฝันด้วยแล้วแบบผมก็รอทุกอย่างแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราเรียกไอ้ลิงมาก่อนตอนนี้เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับอุ้ยและตอนนี้นะเว้ยไอ้ฟ้ามึงว่ามันผ่านไปเวลามากกว่าแบบหนึ่งปีเต็มๆที่เราลองทำไอ้เรื่องแบบไอ้เนี่ยไอ้ Stitch Entity เนี่ยซึ่งไม่ไม่เจออะไรเลยนะเว้ยที่เราทำมา
ตั้งแต่หนึ่งปีก่อนกูกูฝันแล้วกูก็ไม่เจออีกเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมูหมูตอนแรกมันเป็นมันเป็นวัวตอนนี้เป็นหมูปกติแล้วเฮ้ยห้รือว่า
โอ
seed มัน seed นี้มันปกติโอเคผมว่านี่ครับเราเอาหมูมาแล้วก็แกะนะแกะ ปึ๊บแล้วก็หมู โอเคแล้วหลังจากนั้นนะฮะ วางแกะแล้วก็วางหมู โอเค
แค่หมู
ไอ้ฟ้าพยายามดันหมูเข้าแกะดิกู game mode survival แล้วกันเพื่อความสมจริง กูดันหมูนะมึงดันแกะเออเอาแกะตัวนี้แกะเอาหมูนี่เออเออสวยสวยสวย
เพื่อน เออเออรวมร่างกันปู
ว้าว
มันรู้ว่าหนึ่งปีที่เราทดลองมาจะกลายเป็นเจ
อ้า ฮัลโหล
หนึ่งปีที่เราทำมาตลอดมันกลายเป็นจริงแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันมองใครวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละถ้ามันคือเรื่องจริงนะไอ้ฟ้ามันต้องดูดเลือดเราแล้วมันดูดไหมเนี่ยไอ้ฟ้าเพื่อน
โอ้ยโอ้ยมันโดนมันโดนกู
เพื่อน ไอ้ฟ้าเพื่อน
ช่วยกูแล้ว
ไม่ไม่เพื่อนไม่
ช่วย ช่วยกู
ไม่ ไอ้ฟ้าว้าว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 
โอ้ โอ้มันโดนเรื่องกูแล้วมันก็กลายเป็นปีศาจลาย
ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
What
ไอ้เรื่อง
อะไรวะเนี่ยไอ้ดาวมึงกลายมึงกลายเป็น
ไม่กูอยู่นี่เพื่อน
เอ้ามึงอยู่นี่แล้วแล้วทำไมมีสตีฟรวมร่าง
เว้ย
มันบอกว่าโบเจง
นี่คือคำ นี่ส่งถึงโมจังฉันไม่ได้พยายามที่จะไปแล้วตอนนี้คืออะไรอ่ะ
ส่ง
เหมือนว่า
เพชรจะไพ
เหมือนว่าผู้เล่นที่แบบมาพยายามศึกษาเรื่องนี้พยายามค้นคว้าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องจ่ายให้สมราคาหรือว่ามันหมายถึงว่าพวกเราเรามันต้องฆ่าพวก
มันรู้ว่าต้องจ่ายด้วยชีวิตเราอะเพื่อน
โอ้ ด้วยชีวิตไอ้ป้าโอ้ไม่ไม่ไอ้เพื่อนโอ้ไอ้ป้าเพื่อน
โอ้ไม่ ไม่ อ่า
no no no
เออ
โอ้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  โอ้มันเล็งผมต่อไม่นะโอ้ไอ้ป้าเพื่อนกูมาโอ้ผมทำยังไงเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้มันวิ่งช้ามันวิ่งช้าเออมาสิมาสิฉันจะฆ่าแกวันนี้แหละแล้วไปในโพสในโซเชียลมี แล้วมันคือสตีฟครับคุณผู้ชมสตีฟโอ้โอเคคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้เลยครับใครแคปไว้นะครับแล้วส่งมาให้ผมในเพจผมจะสุ่มแจกรางวัลนะครับ และใครอยากหลอนต่อกดเข้าไปดูคลิปนี้เพื่อดูต่อเลยครับ